วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่มีเรื่องราวชีวิตสุดพิเศษ ตั้งแต่การรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ตั้งแต่ยังเป็นทารก จนเติบโตขึ้นมาบวชเป็นสามเณรและกลายเป็นพระอรหันต์ในวัยเพียงเจ็ดขวบ พร้อมกับปราบโจรกว่า ห้าร้อย คนให้หันหลังกลับใจมาบวช เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลที่กรุงสาวัตถีแคว้นโกศล มันเป็นเรื่องราวที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกที่จะทำให้เราได้เห็นว่าบุญกุศลที่สั่งสมมา ความเมตตากรุณา และพลังแห่งธรรม สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้จริง พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นณกรุงสาวัตถี ธิดาของเศรษฐีตระกูลมั่งคั่งคนหนึ่งเสียชีวิตลง ทั้งที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ คุณลองจินตนาการดูครับว่าบรรยากาศในตอนนั้นต้องเศร้าโศกเพียงใด บิดามารดาและญาติพี่น้องต่างก็โศกเศร้าเป็นอันมาก ตามประเพณีในสมัยนั้น พวกเขานำร่างของหญิงสาวไปฌาปนกิจที่เชิงตะกอน ซึ่งเป็นสถานที่เผาศพตามธรรมเนียม ไฟก็ลุกไหม้ท่วมร่างไป หลังจากที่ทุกคนได้กลับไปแล้ว สัปเหร่อที่คอยควบคุมการเผาศพอยู่ตรงนั้น สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่แปลก ไฟไหม้ไปหมดทุกส่วนของร่าง แต่มีแค่บริเวณท้องของหญิงสาวที่ยังไม่ไหม้ เขาเลยเอาเหลาเหล็กแทงเข้าไปยังบริเวณนั้น เพื่อให้เนื้อแตกออกและไฟจะได้ลามไปทั่ว คิดว่าคงไหม้หมดแล้ว จึงกลับไปพักผ่อนที่บ้าน แล้วจะกลับมาดับไฟและเก็บอัฐิในวันรุ่งขึ้น แต่แล้ว วันต่อมา เมื่อสัปเหร่อกลับมาที่เชิงตะกอน สิ่งที่เขาพบทำให้ตกตะลึง มีเด็กทารกนอนอยู่บนเชิงตะกอน ทั้งที่ร่างของมารดาที่สิ้นชีวิตไปไหม้หมดแล้ว แต่เด็กคนนี้กลับรอดมาได้โดยปราศจากอันตราย มีเพียงรอยแผลเล็กๆที่หางตา เพราะโดนปลายเหลาเหล็กทิ่มแทงขณะอยู่บนกองเพลิง นี่คือปาฏิหาริย์ครั้งแรกของเด็กคนนี้ครับ สัปเหร่ออุ้มทารกกลับไปยังบ้านของตระกูลเศรษฐี เมื่อท่านเศรษฐีและญาติพี่น้องเห็นว่าหลานยังมีชีวิตอยู่ ความดีใจก็เกิดขึ้นทันที พวกเขามอบทรัพย์สินให้สัปเหร่อเป็นการตอบแทนเป็นอันมาก จากนั้นเศรษฐีเชิญพราหมณ์มาทำนายชะตาชีวิตของหลานชายผู้รอดชีวิตมาได้อย่างอัศจรรย์ พวกพราหมณ์ทำนายว่าถ้าทารกนี้อยู่ครองเรือน หมู่ญาติตลอดเจ็ดชั่วเครือสกุลจะไม่ยากจน แต่ถ้าเขาออกบวชจะเป็นพระอรหันต์และมีภิกษุห้าร้อยรูปเป็นลูกศิษย์ พวกญาติตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าสังกิจจะ เพราะหางตาของเขาถูกเหลาเหล็กเกี่ยวจนเป็นรอยแผล คำว่าสังกิจจะในภาษาบาลีแปลว่าถูกเกี่ยวนั่นเองครับ จากนั้นพวกญาติก็ช่วยกันเลี้ยงดูสังกิจจะเป็นอย่างดี เวลาผ่านไป สังกิจจะเติบโตเป็นเด็กน้อยเฉลียวฉลาด และเมื่ออายุได้เจ็ดปี เศรษฐีผู้เป็นตาก็ปรึกษากับเหล่าญาติในตระกูลว่า ตระกูลของเราได้อุปถากพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธองค์มาเป็นเวลาหลายปี ตอนนี้สังกิจจะก็เติบโตแล้ว ควรจะให้บวชเป็นสามเณรและศึกษาหาความรู้อยู่ในสำนักของพระสารีบุตรเถิด แต่อย่างไรก็ตาม คิดว่าจะถามความสมัครใจของสังกิจจะก่อน พวกญาติเห็นดีด้วย แต่จะเดาได้ไหมครับว่าสังกิจจะตัดสินใจยังไง ช่วงเวลานั้นเอง สังกิจจะกำลังเล่นกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันอยู่ พวกเพื่อนพูดล้อเขาว่า สังกิจจะเจ้านี่มันหัวแข็งจริงๆ รอดตายมาได้ยังไง ขนาดเขาเผาแม่เธอบนกองไฟ เธอยังไม่ยอมตายไปด้วยเลย สังกิจจะฟังแล้วรู้สึกสลดสังเวชในการเกิดและต้องตายบ่อยๆ จึงบอกพวกเพื่อนว่า ถึงแม้ฉันรอดพ้นจากความตายมาได้ สักวันหนึ่งก็ต้องตายอยู่ดี ฉันจะขอเลือกออกบวชเพื่อแสวงหาทางที่ไม่ต้องตายอีกต่อไปจะดีกว่า นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ เด็กอายุแค่เจ็ดขวบ แต่มีความคิดถึงเรื่องความตายและการหลุดพ้นแบบนี้ แล้วก็ไปบอกเศรษฐีผู้เป็นตาและญาติๆก็จะขอออกบวช เศรษฐีและเหล่าญาติดีใจยิ่งนักที่สังกิจจะมีความคิดตรงกัน จึงตกลงว่าจะพาไปขอบวชกับพระสารีบุตร วันต่อมา ณ พระเชตวันวิหาร หลังจากเศรษฐีและเหล่าญาติถวายภัตตาหารแก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว ก็เข้าไปนมัสการพระสารีบุตร และแจ้งความประสงค์ว่าต้องการให้สังกิจจะกุมารได้บรรพชาเป็นสามเณร พระสารีบุตรถามว่า กุมารนั้นได้พอใจในผ้ากาสาวพัสหรือไม่ สังกิจจะกล่าวว่า พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าพอใจในผ้ากาสาวพัส ได้โปรดบรรพชาให้ข้าพเจ้าเถิด พระสารีบุตรจึงให้เตรียมเครื่องบริขารและสถานที่บรรพชา เมื่อวันบรรพชามาถึง มีสาธุชนจำนวนมากมาร่วมในพิธี พระสารีบุตรมาถึง สังกิจจะคุกเข่าพนมมือรับไตรสรณคม จากนั้นพระสารีบุตรสอนให้รู้จักตัจจะปัญจกะกัมมัฏฐาน คือการพิจารณาความไม่เที่ยงของสังขารเบื้องต้น โดยการพิจารณาผมขนเล็บฟันและหนังว่าเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา แล้วสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ขณะที่พระสารีบุตรกำลังปลงผมอยู่นั้น สังกิจจะก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร ทำใจหยุดนิ่งอยู่ภายใน ยกใจขึ้นสู่ไตรลักษณ์ แล้วก็บรรลุอรหันตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งสี่ ทันทีขณะที่ปลงผมเสร็จ สังกิจจะกุมารครองผ้ากาสาวพัสเป็นสามเณรสังกิจจะโดยสมบูรณ์ เหล่าญาติและสาธุชนทั้งหลายก็กราบด้วยความปีติยินดี จากเด็กน้อยวัยเจ็ดขวบ กลายเป็นพระอรหันต์ภายในชั่วพริบตาครับ นี่คือพลังแห่งบุญบารมีที่สั่งสมมา ไม่นานหลังจากนั้น มีพระภิกษุสามสิบรูปที่ได้ร่ำเรียนวิปัสสนากรรมฐานจากพระพุทธองค์จนชำนาญแล้ว ปรารถนาจะเข้าไปบำเพ็ญสมณธรรมในราวป่า จึงเข้าไปกราบทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงเห็นด้วยพุทธญาณว่า ภัยของพระภิกษุเหล่านี้จะเกิดจากชายชั่วคนหนึ่ง หากภัยนั้นเกิดขึ้น ภิกษุเหล่านั้นจะไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ถ้ามีสามเณรสังกิจจะเดินทางไปด้วย ก็จะช่วยป้องกันภัยนั้นได้ พระองค์จึงรับสั่งให้พระภิกษุทั้งสามสิบรูปไปกราบลาพระสารีบุตรก่อน เหล่าภิกษุไปกราบลาพระสารีบุตรและกล่าวว่า พวกข้าพเจ้าจะไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่า พระพุทธองค์จึงให้มากราบลาพระเถระ พระสารีบุตรฟังแล้วทราบเหตุแห่งความในนั้นจึงคิดว่าการที่พระองค์ทรงส่งพระภิกษุเหล่านี้มาคงเห็นเหตุบางอย่าง จึงตรวจดูด้วยญาณทัศน์ก็ทราบแล้ว จึงกล่าวว่าพวกท่านมีสามเณรคอยอุปถากหรือยัง พวกภิกษุบอกว่ายังไม่มี พระสารีบุตรจึงบอกว่าถ้ายังไม่มีพวกท่านจงนำเอาสามเณรสังกิจจะเดินทางไปด้วย แต่เหล่าภิกษุกล่าวว่า ถ้าสามเณรไปจะกังวลใจเปล่าๆ เนื่องจากพวกเราปรารถนาจะเข้าไปประพฤติธรรม บำเพ็ญเพียรอยู่ในราวป่า คงไม่จำเป็นต้องให้สามเณรมาอุปถาก พระสารีบุตรกล่าวเตือนว่า สามเณรนี้จะไม่ทำให้พวกท่านกังวลใจหรอก มีแต่เพราะอาศัยพวกท่าน สามเณรจะเป็นกังวลมากกว่า แม้พระบรมศาสดาทรงห่วงจะส่งสามเณรไปกับพวกท่าน จึงทรงรับสั่งให้มาลาเราก่อน พวกท่านจงพาสามเณรไปด้วยเถิด พระภิกษุเห็นว่าพระเถระมีความปรารถนาดีก็ยินดีรับสามเณรไปด้วย จึงรวมเป็นสามสิบเอ็ดรูป จากนั้นได้อำลาพระสารีบุตรแล้วออกจาริกไป เหล่าภิกษุและสามเณรได้เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกชาวบ้านเห็นพระภิกษุสงฆ์เดินธุดงค์ผ่านมา ต่างก็มีจิตเลื่อมใส ถวายอาหารบิณฑบาตโดยเคารพ พร้อมกับไต่ถามว่า พระคุณเจ้าจะเดินธุดงค์ไปไหน เหล่าพระภิกษุตอบว่ากำลังหาสถานที่สัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ชาวบ้านจึงกราบนิมนต์ว่า ถ้าอย่างนั้นขอนิมนต์พระคุณเจ้าอยู่จำพรรษาที่หมู่บ้านแห่งนี้เถิด พวกเราจะสมาทานศีลห้าและรักษาอุโบสถศีล เหล่าภิกษุสงฆ์เห็นโยมมีศรัทธาแรงกล้าจึงรับนิมนต์เพื่ออยู่จำพรรษาในวิหารใหม่ ที่ชาวบ้านพากันทำถวาย เมื่อได้สถานที่อยู่จำพรรษาแล้ว ทุกรูปต่างแยกย้ายกันเข้าจำพรรษาในที่เฉพาะของแต่ละรูป โดยจะไม่อยู่รวมกันแห่งละสองรูป แต่ละรูปเร่งความเพียรปฏิบัติ มุ่งทำพระนิพพานให้แจ้ง ในวันปวารณาเข้าพรรษา ภิกษุทั้งหลายตั้งกติกาว่าพวกเราเรียนพระกรรมฐานจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่ หากไม่ตั้งใจปฏิบัติธรรม พวกเราไม่อาจยังพระพุทธเจ้าทั้งหลายให้ยินดีได้ อีกอย่างหนึ่ง ประตูอบายก็เปิดคอยรับพวกเราเสมอ เพราะฉะนั้นยกเว้นเวลาบิณฑบาตในตอนเช้า และเวลาบำรุงภิกษุในตอนเย็น ในเวลาที่เหลือ พวกเราจะไม่อยู่ในที่แห่งเดียวกันสองรูป แต่ถ้าภิกษุรูปใดอาพาธก็จงตีระฆัง พวกเราจะไปหาท่านผู้นั้นเพื่อช่วยกันพยาบาล นอกจากนี้พวกเราจะไม่ประมาทและหมั่นทำพระกรรมฐานให้ต่อเนื่อง จากนั้นมาพระภิกษุทุกรูปจึงอยู่ด้วยความไม่ประมาทหมั่นปฏิบัติพระกรรมฐานตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วในวันหนึ่งมีบุรุษเร่ร่อนเข็ญใจคนหนึ่ง เดิมทีชายผู้นี้เคยอาศัยอยู่หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่ในหมู่บ้านนั้นเกิดภัยพิบัติจึงออกเดินทางเร่ร่อนเรื่อยมา เพื่อหวังจะไปขออาศัยอยู่กับลูกสาวที่ต่างเมือง ชายเร่ร่อนเดินทางมาพบพระภิกษุสงฆ์กำลังเที่ยวไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน เมื่อได้ภัตตาหารมาแล้วก็มานั่งทำภัตกิจอยู่ ชายเร่ร่อนมองดูแล้วเกิดความคิดว่าเหล่าภิกษุเพิ่งกลับจากบิณฑบาตกำลังทำภัตกิจ คงมีอาหารพอทำให้เราคลายหิวได้บ้าง จึงเข้าไปนมัสการ พระภิกษุรูปหนึ่งสอบถามชายเร่ร่อน และได้รู้ว่าเขากำลังตกทุกข์ได้ยาก หิวโหยยิ่งนัก จึงเกิดความกรุณาบอกเขาว่า อุบาสก ท่านหิวมาก จงไปนำใบไม้มาเป็นภาชนะ พวกเราจะแบ่งอาหารให้ แล้วพระภิกษุแต่ละรูปก็ตักอาหารที่ได้มาแบ่งให้ ชายเร่ร่อนเข็ญใจกินข้าวเสร็จแล้ว คิดว่าเราอุตส่าห์ทำงานตลอดทั้งวัน ก็ยังไม่ได้อาหารที่เลิศอย่างนี้ เราจะไปที่อื่นให้ลำบากทำไม สู้อยู่กับภิกษุเหล่านี้ดีกว่า สบายกว่ากันเยอะ จึงบอกพระภิกษุว่ากระผมอยากจะขออยู่ช่วยอุปถากดูแลพระคุณเจ้า เหล่าภิกษุเห็นความตั้งใจดีของเขา จึงเมตตารับเขาไว้ เมื่อชายเร่ร่อนได้มาอยู่กับพวกเหล่าภิกษุและสามเณรสังกิจจะ ก็ทำวัดปฏิบัติเป็นอย่างดี ทำให้เหล่าภิกษุไว้วางใจเรื่อยมา แต่เมื่อเวลาผ่านไปสองเดือน ชายเร่ร่อนก็เกิดคิดถึงลูกสาว และอยากไปหาลูกสาวขึ้นมา และคิดว่าถ้าเราบอกเหล่าภิกษุจะต้องไม่ให้เราไปเป็นแน่ ถ้าอย่างนั้นเราแอบหนีไปซะเลยดีกว่า จึงแอบหนีไปโดยไม่บอกลาผู้ใด โดยหารู้ไม่เลยว่าการแอบหนีไปครั้งนี้ เขากำลังจะนำภัยพิบัติใหญ่หลวงมาสู่เหล่าภิกษุสงฆ์ ชายเร่ร่อนออกเดินทางไป และต้องผ่านป่าทึบแห่งหนึ่ง เป็นแหล่งซ่องสุมของโจรป่ากลุ่มใหญ่ถึงห้าร้อยคน ในวันนั้นเอง พวกโจรป่ากำลังทำการบูชาเทพเจ้าอยู่ และกล่าวบนบานเทพเจ้าว่า ถ้ามีผู้ใดผ่านมาในวันนี้ ก็จับผู้นั้นบูชายัญทำพลีกรรมแด่เทพเจ้า เมื่อกล่าวเสร็จ หัวหน้าโจรป่าก็พาลูกน้องซุ่มอยู่ มองหาผู้เคราะห์ร้ายที่จะโดนจับมาบูชาเทพเจ้า เมื่อมองไปเห็นชายเร่ร่อนกำลังผ่านเข้ามา หัวหน้าโจรก็ยิ้มกริ่น ได้เหยื่อแล้ววันนี้ จึงส่งสัญญาณให้ลูกน้องจับชายเร่ร่อนเอาไว้ เมื่อจับตัวชายเร่ร่อนได้แล้ว กลุ่มโจรก็พาชายคนนั้นกลับไปที่พัก และตั้งพิธีพลีกรรมต่อเทพเจ้าทันที พวกเหล่าลูกน้องโจรแยกย้ายไปเตรียมการบูชายัญ กลุ่มหนึ่งเหลาไม้เหลาแหลม กลุ่มหนึ่งก่อกองไฟ กลุ่มหนึ่งเตรียมแท่น ชายเร่ร่อนที่โดนจับตัวมาก็สั่นเทาเลยครับ ร้องถามโจรแต่ว่า นายท่าน พวกท่านกำลังจะย่างเนื้อกันเหรอ เห็นเหลาไม้และก่อกองไฟพร้อมเชียว พวกโจรได้ยินก็หัวเราะขบขัน หัวหน้าโจรบอกว่า นี่เจ้าคิดว่าพวกข้าจะย่างเนื้อให้เจ้ากินอย่างนั้นหรือ ข้าจะเอาตัวเจ้านั่นแหละย่างบูชายัญถวายแก่เทพของข้าต่างหาก ชายเร่ร่อนฟังแล้วกลัวตายสุดขีด สมองหมุนติ้ว พยายามคิดหาทางเอาตัวรอด จึงร้องบอกโจรไปว่า นายท่าน ข้าพเจ้าเป็นคนเร่ร่อน เที่ยวขอกินของเหลือจากผู้อื่น ถ้าเอาข้าบูชายัญก็คงไม่เหมาะหรอก ไม่ไกลจากที่นี่มีภิกษุตั้งสามสิบเอ็ดรูปอาศัยอยู่ ภิกษุเหล่านั้นล้วนมาจากตระกูลใหญ่ๆ หรือไม่ก็วงกษัตริย์ ถ้าจะทำพลีกรรมท่านควรจะเอาพวกพระภิกษุผู้ทรงศีลเหล่านั้นเถิด เทพของท่านน่าจะพอใจกว่า นี่คือความทรยศต่อพระภิกษุที่เคยช่วยเหลือเขาครับ ไม่สำนึกบุญคุณ แถมยังชี้ช่องให้โจรไปฆ่าพวกท่านเพื่อเอาตัวรอดอีก พวกโจรฟังแล้วคิดว่าเจ้าคนเร่ร่อนนี่พูดถูก เทพเจ้าน่าจะพอใจกับเหล่าภิกษุมากกว่า จึงบังคับให้ชายเร่ร่อนนำทางไปหาภิกษุเหล่านั้น เมื่อมาถึงที่อยู่ของเหล่าภิกษุ พวกโจรก็ไม่ได้เห็นพระภิกษุอยู่แม้แต่รูปเดียว จึงตะคอกถามชายเร่ร่อนว่า ไหนล่ะพระภิกษุหลอกข้าหรือเปล่า ชายเร่ร่อนลนลานจึงรีบบอกว่า พวกภิกษุแยกย้ายกันไปบำเพ็ญสมณธรรม ไม่อยู่รวมกันโดยไม่มีเหตุจำเป็น ข้ารู้วิธีเรียกพวกเขาให้มาประชุมกัน แล้วชายเร่ร่อนก็รีบตีระฆัง เหล่าภิกษุที่กำลังปฏิบัติสมณธรรมอยู่นั้น ได้ยินเสียงระฆังจึงคิดว่ามีผู้ตีระฆังผิดเวลา คงมีเหตุด่วนหรือมีภิกษุรูปใดอาพาธเป็นแน่ จึงไปรวมกันณจุดที่เคยตกลงกันไว้ เมื่อเหล่าภิกษุมาครบทุกรูป ก็ไม่พบว่าภิกษุรูปใดอาพาธ และมีคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ จึงถามพวกโจรว่า พวกท่านตีระฆังหรือ หัวหน้าโจรจึงบอกความประสงค์ว่า พวกข้าพเจ้าบนบานเทพเจ้าประจำป่าเอาไว้ ต้องการพระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อนำไปทำพลีกรรมแด่เทพเจ้า พวกท่านจงส่งตัวแทนของพระภิกษุมารูปหนึ่ง ตรงนี้น่าสนใจมากครับ ภิกษุที่อาวุโสสูงที่สุดกล่าวกับเหล่าภิกษุคนอื่นว่า ณ ที่นี้กระผมมีอาวุโสสูงสุดจะขอไปเอง พวกท่านจงบำเพ็ญสมณธรรมอยู่เถิด ภิกษุที่อาวุโสน้อยที่สุดกล่าวว่า ธรรมดากิจของพี่ย่อมเป็นภาระของน้อง กระผมขอไปเอง พวกท่านจงบำเพ็ญสมณธรรมอยู่เถิด ภิกษุที่เหลือต่างก็พูดเหมือนกันว่า ขอให้ตนเองได้เสียสละไปเอง ให้ภิกษุอื่นๆได้อยู่ ซึ่งภิกษุทั้งสามสิบรูปยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ยังไม่มีใครหมดกิเลส มีความกลัวอยู่ในอารมณ์ แต่ก็ยังยอมเสียสละชีวิตเพื่อพระภิกษุที่เหลือ นี่คือความกรุณาและความเมตตาที่แท้จริงครับ ฝ่ายสามเณรสังกิจจะได้เห็นเหตุการณ์ก็กล่าวขึ้นว่า พวกท่านหยุดเถิด กระผมจะสละชีวิตเพื่อพวกท่านเอง เหล่าภิกษุต่างก็รีบห้ามสามเณรสังกิจจะกันเป็นการใหญ่และกล่าวห้ามว่า สามเณรเราทั้งหมดแม้จะถูกฆ่ารวมกัน ก็จะไม่ยอมสละเธอผู้เดียว และพระสารีบุตรท่านก็ได้ให้เธอเดินทางมากับพวกเรา เราไม่สามารถรับคำตำหนิได้ว่าส่งเธอให้โจรฆ่าทิ้งเสียเพื่อเสียสละ สามเณรสังกิจจะจึงบอกเหล่าภิกษุว่า ท่านทั้งหลาย การที่พระพุทธองค์ทรงส่งพวกท่านไปอำลาพระสารีบุตรพระอุปัชฌาย์ของกระผม และการที่ท่านพระสารีบุตรส่งกระผมมากับพวกท่าน ท่านผู้ทรงคุณทั้งสองได้ทรงเล็งเห็นเหตุนี้ล่วงหน้าแล้วทั้งนั้น จึงส่งกระผมมา ขอพวกท่านจงหยุดเถิด กระผมนี่แหละจะไปเอง หลังจากเหล่าภิกษุได้ฟังถ้อยคำที่กล่าวอย่างองอาจและมีเหตุมีผลของสามเณรสังกิจจะ ทำให้พระภิกษุทุกรูปได้พิจารณาก็เห็นเหตุจริงตามที่สามเณรพูด จากนั้นสามเณรสังกิจจะได้กราบขอขมาพระภิกษุทั้งสามสิบรูป หากได้ผิดพลาดหรือล่วงเกินสิ่งใดไป แล้วก็ออกเดินนำพวกโจรไปโดยไม่รู้สึกหวั่นไหวต่อมรณะภัยแม้เพียงนิดเดียว ความสลดใจอย่างใหญ่หลวงได้เกิดขึ้นแก่ภิกษุทั้งสามสิบรูปผู้เป็นปุถุชน กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว พร้อมหัวใจสั่นไหวด้วยความสงสารสามเณรน้อยที่ต้องมาพบเหตุการณ์เช่นนี้ พระภิกษุผู้อาวุโสสูงสุดได้รีบขอร้องกับหัวหน้าโจรทั้งน้ำตาว่า ถ้าหากว่าจะเตรียมการบูชายัญ ขอให้แยกสามเณรให้อยู่ในอีกที่ก่อนเถิด หากสามเณรเห็นพวกท่านเหลาไม้ก่อกองไฟอาจจะเกิดความกลัว เนื่องจากสามเณรยังเด็กนัก เมื่อพวกโจรพาสามเณรสังกิจจะไปถึงที่อยู่ของพวกโจรแล้ว ได้พาไปพักไว้ในที่แห่งหนึ่งก่อน แล้วจึงไปเตรียมสถานที่บูชายัญในที่อีกแห่งหนึ่ง ฝ่ายสามเณรสังกิจจะก็ไม่ได้หวาดกลัวอันใด นั่งเข้าฌานสงบนิ่งไม่ไหวติง ส่วนพวกโจร เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว หัวหน้าโจรได้ชักดาบเดินเข้าไปหาสามเณร เนื้อดาบขึ้นแล้วฟันฉับลงที่คอสามเณรสังกิจจะทันที แต่ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ดาบได้งอพับเป็นรูปโค้ง ทำให้หัวหน้าโจรป่าตกตะลึงเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังพยายามที่จะคิดเข้าข้างตัวเองว่า เราคงฟันพลาดไปเอง ถูกหินหรืออะไรสักอย่าง จึงดัดดาบให้ตรงและตรงเข้าฟันซ้ำอีกที ทีนี้ดาบได้ม้วนงอลงมาอีกครั้ง หัวหน้าโจรป่าได้เห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง ก็เกิดความหวั่นไหวคิดว่า เมื่อก่อนดาบของเราสามารถใช้ตัดแม้แต่หินหรือต้นไม้ใหญ่ได้อย่างง่ายดาย แต่คราวนี้ดาบของเราม้วนงออย่างกับใบตาลม้วน ดาบนี้แม้ไม่มีจิตยังไม่กล้าทำร้ายสามเณร เราเป็นคนแท้ๆแต่กลับไม่รู้คุณของสามเณร เมื่อคิดดังนั้น หัวหน้าโจรป่าจึงทิ้งดาบลงบนพื้น คุกเข่าลงแทบเท้าของสามเณรสังกิจจะ แล้วกล่าวว่า สามเณร พวกเราเป็นโจรในป่ามานาน คนมากมายเห็นพวกเราเดินมาแต่ไกลก็ยังกลัวจนตัวสั่น แต่ท่านไม่มีความกลัวแม้เพียงนิดเดียว ใบหน้าของท่านกลับผ่องใสยิ่งนัก เป็นเพราะอะไรหนอ สามเณรสังกิจจะจึงกล่าวว่า เป็นธรรมดาของผู้ที่หมดกิเลสแล้วย่อมไม่มีความหวาดกลัว ชื่อว่าร่างกายเป็นเหมือนภาระหนักที่ต้องคอยดูแล พระอรหันต์ทั้งหลายเห็นว่าเมื่อร่างกายแตกสลายไปทุกทางใจย่อมไม่มี ไม่มีความหวาดกลัวเลย หัวหน้าโจรป่าได้ฟังสามเณรสังกิจจะ จึงหันไปถามลูกน้องว่า พวกเจ้าจะทำยังไงต่อไป พวกลูกน้องก็บอกว่าแล้วแต่ท่านหัวหน้าเถอะ หัวหน้าโจรจึงได้นำลูกน้องทั้งหมดกราบขอบรรพชากับสามเณรสังกิจจะ นี่คือจุดเปลี่ยนครับ จากโจรห้าร้อยคนกลายเป็นสามเณรห้าร้อยรูป สามเณรสังกิจจะจึงได้ใช้คมดาบตัดผมของหัวหน้าโจรตัดชายผ้าที่โจรใช้ห่มออก ครองผ้ากาสายะ แล้วก็ให้พวกโจรทั้งหมดบวชเป็นสามเณรให้รับศีลสิบทุกคน เมื่อพวกโจรบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว สามเณรสังกิจจะคิดว่าบริเวณนี้เป็นที่ไม่ปลอดภัยสำหรับสามเณรใหม่ ควรนำพวกเขากลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ แต่สามเณรสังกิจจะก็ได้หวนระลึกถึงเหล่าภิกษุทั้งสามสิบรูปว่าควรไปแวะเยี่ยมเยียนพวกท่านเสียก่อน เพราะพวกท่านเหล่านั้นไม่อาจทราบได้ว่าสามเณรสังกิจจะถูกโจรนั้นฆ่าเสียแล้วหรือยัง อาจจะเป็นเหตุให้ไม่สามารถทำกรรมฐานได้ด้วยจิตพะวง จึงนำเหล่าสามเณรห้าร้อยที่บวชแล้วไปหาเหล่าภิกษุ เหล่าภิกษุได้เห็นสามเณรสังกิจจะกลับมาก็ดีใจอย่างมากที่สามเณรสังกิจจะยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อทราบเรื่องทั้งหมด ภิกษุทุกรูปก็เบาใจเหมือนยกภูเขาออกจากอก ก่อนจะจากไปสามเณรสังกิจจะก็ได้บอกให้เหล่าภิกษุทุกรูปอย่าได้ประมาท ให้ตั้งใจเร่งบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่ จากนั้นก็กล่าวลาเพื่อเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ต่อไป เมื่อสามเณรสังกิจจะนำสามเณรใหม่ห้าร้อยรูปไปถึงยังณเวฬุวันวิหาร ก็ได้เข้าไปกราบนมัสการพระสารีบุตรเถระผู้เป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ พระสารีบุตรถามว่าสังกิจจะเธอได้ลูกศิษย์มาหรือ สามเณรสังกิจจะจึงตอบรับ แล้วก็เล่าเรื่องราวให้พระสารีบุตรทราบทุกอย่าง พระสารีบุตรแนะนำว่า สังกิจจะ เธอจงพาสามเณรเหล่านี้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเถิด สามเณรสังกิจจะจึงพาสามเณรใหม่ทั้งห้าร้อยรูปไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่าสังกิจจะ เธอได้ลูกศิษย์มาหรือ สามเณรจึงกราบทูลให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าได้ตรัสสนทนากับสามเณรใหม่ทั้งห้าร้อยรูป พร้อมทั้งทรงแสดงธรรม เนื้อหาโดยสรุปว่าการที่พวกท่านตั้งอยู่ในศีล มีชีวิตอยู่แม้วันเดียวในบัดนี้ ประเสริฐกว่าการเป็นโจรตั้งหนึ่งร้อยปี ผู้ใดทุศีลมีจิตไม่ตั้งมั่น แม้มีชีวิตอยู่ตั้งหนึ่งร้อยปี ความเป็นอยู่วันเดียวของผู้มีศีลมีฌานประเสริฐกว่า ในเวลาจบพระธรรมเทศนา สามเณรใหม่ทั้งห้าร้อยรูปได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา นี่คือเรื่องราวของสามเณรสังกิจจะผู้ปราบโจรทั้งห้าร้อยให้ยอมสยบครับ สิ่งที่น่าสนใจจากเรื่องนี้มีหลายอย่างเลยครับ ประการแรกคือพลังแห่งบุญบารมีที่สั่งสม สังกิจจะรอดชีวิตมาได้ตั้งแต่เป็นทารก บรรลุอรหันต์ในวัยเพียงเจ็ดขวบ และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนห้าร้อยคนให้หันหลังกลับใจ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นผลมาจากบุญกุศลที่สั่งสมมาในอดีต ประการที่สอง คือความเมตตากรุณาของพระภิกษุทั้งสามสิบรูป ทั้งที่ยังเป็นปุถุชนยังมีความกลัว แต่ก็ยอมเสียสละชีวิตเพื่อกันและกัน นี่คือเมตตาที่แท้จริง ประการที่สาม คือความกล้าหาญของสามเณรสังกิจจะ ไม่มีความกลัวต่อความตายเพราะได้เห็นแจ้งในไตรลักษณ์แล้ว นี่คือความกล้าหาญที่เกิดจากปัญญา และประการสุดท้ายคือพลังแห่งธรรม ที่สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของโจรกว่าห้าร้อยคน ให้หันหลังกลับใจมาบวช และบรรลุธรรมในที่สุด เรื่องนี้สอนเราว่าไม่ว่าชีวิตเราจะเริ่มต้นมาอย่างไร ไม่ว่าเราจะทำอะไรมาในอดีต เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ด้วยพลังแห่งธรรมและความตั้งใจจริง วันนี้ก็หมดเวลากันไปแล้วครับ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวของสามเณรสังกิจจะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องนาทีธรรม Podcast นะครับ แล้วเราจะพบกันใหม่ในเรื่องราวพุทธศาสนาเรื่องอื่นๆ สวัสดีครับ